เฮ้เธอคงไม่รู้หรอกว่าฉันนั้นคือเพื่อนในฝันของเธอ ฉันก็คงไม่รู้หรอกว่าเธอนั้นคือเพื่อนในฝันของฉัน ตลอดแล้วมา ต่างคนต่างสองได้เพียงแค่มองแล้วเดิน ไม่สบสายตา แต่กลับจำหน้าของเธอต่างคนต่างฝัน ถึงกันฉันคือเพื่อนในฝันที่มีอยู่จริง สุขนั้นคือเธอในฝันก็มีอยู่จริง แล้วลืมตาจากฝันก็เป็นความจริง
อ่าวันนี้นะคะเราได้มาพักที่เกาหลีคืนแรก
คือฝันดีตลอดไป
ชื่อโรงแรมอะไรคะ
วันนี้จะอยู่เอ่อ
เอาชื่อโรงแรมสวัสดีคะ
ซอซาน
ซาลาซารีสอร์ทนะคะ
เธอคงไม่กล้าบอก
นี่เป็นห้องนอนของเรา เอ่อ
บอกว่าฉันคือเพื่อนในฝันของเธอ
อยู่ที่ซอซานแต่ว่าโรงแรมชื่อเดี๋ยวต้องดูอีกทีแล้วจะบอกนะคะแป๊บ
ฉัน ก็คง
ค่ะ
หนึ่งอาจจะมี
ไม่กล้าบอก
อ่า
อ่าดูเรื่อยๆเลยนะคะนี่
บอกว่าเธอคือ
อันนี้เป็น
จะเป็นที่นอน
เพื่อนในฝันของฉัน
ที่นอนวันนี้เราจะเรียนรู้เอ
ต่
อการนอนของเกาหลีโดยตรงนะคะคือหนึ่ง
ลอดแล้วมา ต่างคนต่างสองได้เพียงแค่มองแล้วเดิน
ปูผ้านอน แบบเกาหลีเลยค่ะ เนี่ยค่ะมีผ้าให้นะคะ
ไม่สบสายตา
และห้องนี้นะคะพิเศษเป็นห้องทำครัวได้
แต่กลับจำหน้าของเธอต่างคนต่างฝัน
มีครัวให้ให้ทำอาหารทานได้
ถึงกั่
นี มีเตาแก๊สมี
นฉันคือเพื่อนในฝัน
อ่างล้างให้นะคะแล้วก็มีตู้เย็น
ที่มี อยู่จริง
นี่นะคะชื่อ
มีหม้อหุง
สุขนั้น
โรงแรม
ข้าวนะ
คือเธอในฝัน
นี่ชื่อ
แด
ก็มี
โรงแรม
ยง
อยู่จริง
แดยง
รีสอร์ท
แล้วลืมตาจากฝันก็เป็นความจริง
รีสอร์ทเลขที่ห้องสองสามหนึ่งไปเสียบปลั๊กค่ะ
คือฝันดีตลอดไป
ค่ะ อ่า ทีนี้คือห้องนอนของเรา เดี๋ยวจะมาปูผ้านอนกันตรงนี้ เปิดประตูรับความหนาว ตอนนี้ไม่รู้ว่าหนาวกี่องศาแล้ว
อื
นะคะแต่คาดว่ายังหนาวมาก
ม ตอนนี้น่าจะประมาณต่ำกว่าสิบนะคะ
ต่ำกว่าสิบนะคะ
เพราะว่าอากาศข้างนอกเย็นเลยค่ะ
เย็นมาก นี่ก็คือภายนอกของโรงแรมนะคะ
ตลอดแล้วมา
ที่เรามาพักนี่มี
ต่างคนต่างสองได้เพียงแค่มองแล้ว
ผู้มาใช้บริการเดินอยู่ด้วยนะคะ
เพราะว่าจะมีสวนดอกไม้สวยนะคะ
เดิน ไม่สบสายตา
อืม มีสวนดอกไม้ไม่เห็นค่ะพรุ่งนี้เช้าจะโฆษณาอีกทีหนึ่ง
แต่กลับจำหน้าของเธอต่างคนต่างฝัน
แล้วก็ตึกข้างๆที่อยู่นู้นก็จะเป็นตึกใหญ่นะคะทางขวามือ
ถึงกัน ตลอดเวลา
ขวามือนี่นะคะ เป็นตึกใหญ่
จากวันนั้นได้พบกันเป็นเพื่อน
นี่
ส่วน
กัน
อากาศเย็น
ที่เราอยู่นี่จะเป็นตึกใหม่ค่ะ
ขอเบอกว่ากระเบื้องที่พื้น
เราต่างสองคิดถึงกันมากกว่าเพื่อน
เย็นมากค่ะ
กลับไปฝันถึงทุกวันและทุกคืนอยากให้เธอรู้
อันนี้เขาบอกว่ามีทีวี แอล ซี ดีให้ นะคะ นี่ยี่ห้อแทนแดนซัมซุงนะคะ
ฉันคือเพื่อนในฝัน
ถูกเสียดายนะคะอดได้ของอีกแล้ว
ที่มี
ค่ะ
ค่ะ
อยู่จริง
ถามกี่อันไม่เคย
สุขนั้น
อ่
ตอบ
คือเธอในฝันก็มี
า คุณ คุณนิตยาตอบผิดทุกทีเลยค่ะ
อยู่ จริง
เลยไม่ได้ของรางวัลนะคะจากทัวร์นี้
แล้วลืมตาจากฝันก็เป็นความจริง
นี่มันเป็นโต๊ะทานข้าวค่ะโต๊ะทาน
ฝันของเธอและฉัน
พี่เข้ามา
นั้นเป็นเรื่องจริง
มีคนมาเยี่ยมชมห้องนะคะ
ฉันคือเพื่อนในฝันที่มีอยู่
อ่าเป็นพี่หนุ่มของเรานี่เอง
จริง สุขนั้นคือเธอในฝันก็มี
นะ
ค่ะ
อยู่จริง
เรียบร้อยแล้วค่ะหนูทดลองใช้เรียบร้อยแล้วค่ะพี่หนุ่ม
แล้วลืมตาจากฝันก็เป็นความจริง คือฝันดีตลอดไป
กดตรงไหนคะ
เนี่ยกดอย่างนี้นะครับ แล้วก็
อ่า อ่า
โอเค นะ แล้วก็ถ้าไม่ใช้แล้วกดขึ้น
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวยุ่งเยอะเอาตรง
อ๋อมียุงเหรอ
นี่เอาแค่รู้ว่าก็พอ
โอเค
เพราะนี่มันมี
You're in my heart girl
เดี๋ยวตื่นขึ้นมาพรุ่งนี้ลายเต็มตัว
ฉันลืมตาขึ้นมาในเวลา
รู้จะอุ่นนิดนึงไปแล้วจ้า
บ๊ายบายค่
เช้า ถามใจ
เออเช็ค
ะ
ฉันเหงาเฝ้าคิดถึงใคร
ยอดปลั๊กก่อนปลั๊ก ปลั๊ก
ภาพเธอก็ลอยมาแต่ไกล
เสียบอะแดปเตอร์มีเอามาไหมเนี่ยก็คืออยู่นี่
รีบดูนาฬิกาก็ได้เวลากดเบอร์โทรหาเธอเที่ยงแล้วกินอะไรมันแค่อิ่ม
มีปลั๊กกี่ที่อะคะพี่หนุ่มที่เนี่ย
ที่เดียว
ท้อง ถ้าให้อิ่มใจต้องคิดถึงเธอ
ที่เดียวหูแย่งกันตายเลยตอนนี้
ที่เดียวจริงๆแค่นี้เลยจ้ะ
ถึงมีวันไหนไม่ได้เจอ แค่ได้ยินเสียงเธอมา say hello โอเคสบายใจไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉัน
อ่าทีนี้ เรามาดูห้องน้ำ ที่พักของเรานะคะ นี่
หายใจ
จะไม่โถ
ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน
โถชักโครกจะไม่เหมือนที่กวนอิมโฮ นะคะ
รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
ไม่มีปุ่มอิเล็กทรอนิกส์ให้กดต้องกดชักโครก เอง อ่า อย่าเดินออกไปข้างนอกกันนะคะ
ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night
แล้ว hallway ของโรงแรมนี่จะเป็นแนวทางตรงไป
ให้เธอเข้ามานั่งนอน
ข้างนอก
เราอยู่ห้องสุดท้ายเลยค่ะ
เดินข้างในใ
ถูกต้อง
แต่เป็น
จ
อยู่ห้องสุดท้ายห้องเลขที่สองสามหนึ่งนะคะ
บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ
เดินไกลมาก จากตรงนู้น
You're my soul.
ถึงตรงนี้
I love you
อันนี้มุมแอบดูหนุ่มนะคะ
twenty-four seven.
เผื่อใครจะมารออยู่แถวข้างล่างนะคะ
อย่ารอเลยค่ะ คงไม่ลงไป
เลิกงานตอนตกเย็นมันก็เหนื่อยล้า
อ่า
เห็นหน้าเธอแล้วมัน
เข้าห้องนะคะ
เซเว่นยินดีรับบริการ
ก็หายไป ทุกคืนเขานอนต้อนดับไฟ
เย
ฉันก็ยังเห็นเธอมาปรากฏตัวในฝันของฉันเลยไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉันหายใจ
แต่ห้องน้ำเล็กไปหน่อยแต่ก็อยู่ได้เพราะว่า ชอบบรรยากาศอย่างนี้มากเลยค่ะ
แฮปปี้ที่สุดแล้ว
ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน
เดี๋ยวน้ำฝนจะปูเครื่องเอ้ยไม่ใช่ ปูพื้นให้เราดูว่าคนเกาหลีเขานอนกันยังไง
รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง
นะคะ
I love you
มากค่ะ หมอนหนักมากค่ะข้างในจะเป็นเม็ดโฟม
ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไง ก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ
จริงเหรอ
all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ
อืมโฟม
นะคะก็เป็นที่นอน
บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ
ก็หมอนออกมา หนักค่ะ
Hey baby ใจลอยไปหาตลอดเวลาเลย lady ฉันเฝ้าแต่เพ้อถึงเธอคนดีอยู่ทุกนาที
เราก็จะเอาไว้ก่าย
I'm crazy ไม่อาจจะลบไม่อาจจะเลือนใจมันสะเทือนเลย
หนึ่งใบหนุนหนึ่งใบ
ดีค่ะ
baby ไม่เคยไม่คิดถึงเธอใจยังละเมออยู่ตรงนี้
เพราะที่นี่ไม่มีหมอนข้าง
เพียงแค่เข็มนาฬิกายังเดินไป
นี่นะคะที่นอน
อ่า
ยังมีเธอเข้าออกทุกวินาทีที่หายใจ
โอเค
ฝันถึงเธอทุกคืน ยี่สิบสี่ เจ็ด ฉันจะรักเธอไปจนตายจนรักใครไม่เป็น
อันนี้แบบเกาหลีแท้เลยนะคะ
อาปูค่ะ
ไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉัน
เกาหลีแท้ๆเล ย
หายใจ ก็ไม่คิดเผื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้
ก็
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง
อันไหนผ้าห่ม
I love you
คะ อันนี้เป็นผ้าห่มใช่ไหมคะ
อันนี้ก็คือผ้าห่มนะคะเพราะว่า
ไม่ว่าจะ
อืม
เบาค่ะ
กินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ
แล้วก็ปูทับไปเลยก็ได้ไม่ต้องห่มนะคะ
หัวใจเปิดให้เธอ
ทำไมมีหลาย
all day and night
สีจังเลยอะคะ แล้วสีเขียวๆสีอะไรพวกนั้นคืออะไรคะเนี่ย
สีเขียวๆนี่คือข้างล่างค่ะ
บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือ
พอเราพับไปมันก็จะเป็นสีขาว
อ๋
เธอ รักเธอคน
แล้วก็
อ
นี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
จะเป็นผ้าห่มนะคะเพราะว่ามันเบา เดี๋ยวเราจะปู ห่ม
ตอนเก็บเราต้องเก็บเองไหมคะ
ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอ
เหนื่อยนะ
หัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ
อื
บอกใครต่อใครว่า
ม
จะสังเกตง่ายๆว่าผ้าปูนี่จะหนาแล้วก็หนักนะคะ
ใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ
โอเคค่ะ
ส่วนผ้า ผมก็จะเบากว่าค่ะเดี๋ยวเลื่อนนิดนึงจะได้ไม่ติด
ค่ะ อันนี้เขาเปิด ให้เราแล้วใช่ป่ะ เย็นมากค่ะ พี่เขาบอกให้เปิดหน้าต่างไว้ หนึ่งจุดห้า นะคะ น้ำฝนกับน้องตูนนี่เปิดเต็ม steam ค่ะ
วันนี้รับอากาศบริสุทธิ์ค่ะ
อ่าดูน้ำฝนปูผ้าปูนอนนะคะ
หนักเหนื่อยใช้ได้เลยเหมือนกันนะคะแค่ปูผ้า
อ่า
อากาศก็ร้อนขึ้นมาเลยทันที
ร้อนเหรอคะ เดี๋ยวจะพาไปเดินข้างนอกค่ะ
ร้อน ร้อนเพราะผ้าเนี่ยแหละค่ะ เหงือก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 
อ่า
ส่วนในนี้ก็คือผ้าห่มเหมือนกัน
พอแล้วมั้งชั้นเดียวก็โอเคนะ
จริงๆเนี่ย เราผ้าห่มปูอันนึงแล้วเดี๋ยวเอา อีก เอาอีกผ้าหนึ่งมาห่ม
อืม
โอเคค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะทั้งผ้าห่มและ
ผ้าปู
ผ้าปู
เสร็จแล้วค่ะ ที่นอนของเรา ยังไม่มีหมอนนะคะ คอนเซปต์นี้ยังไม่มีหมอน
เดี๋ยวนะคะ
แป๊บนึงนะคะ หมอนกำลังดำเนินการค่ะ
อันนี้เป็นผ้าปู อันนะเดี๋ยวผ้าห่มขึ้น
ค่ะ ได้ข่าวว่าหมอนหนักมากเลยค่ะพี่ ได้ยินไหมคะตึบ นี่ อันนี้ที่นอนของน้ำฝนนะคะกำลังปูอยู่
โอเค
การโยนหมอนตึบนะคะ นี่
นี่ก็จะเป็นผ้าห่ม
น้ำฝน โอเค
ปึก
อ่าจบ